รีวิว สาม ขั้นตอนง่ายๆการซื้อสลากแบบใหม่ สาม ตัวราคาใบละ ยี่สิบ บาท วันนี้ผมไปลองซื้อมาก็มี สาม ขั้นตอนท่านก็สามารถซื้อสลากได้ ซื้อ หนึ่ง เลขได้ลุ้นถึง สี่ รางวัลนะครับ หนึ่ง ก็คือแอปเป๋าตังท่านต้องมีแอปเป๋าตังในโทรศัพท์ของท่าน จะเป็นแอปเป๋าตังเดิมที่เคยใช้อยู่แล้วก็ได้ ก็ให้ท่านทำการอัปเดตให้เป็นเวอร์ชั่นปัจจุบัน หรือถ้าในโทรศัพท์ของท่านไม่มีแอปเป๋าตังก็สามารถดาวน์โหลดมาทำการลงทะเบียนได้นะครับ รวมถึงการเติมเงินเข้าไปในแอปเป๋าตังนะครับ โดยการโอนเงินจากบัญชีธนาคารเติมเข้าไปในแอปเป๋าตังสำหรับใช้ในการซื้อสลากแบบใหม่ สอง ก็คือไปหาร้านค้าสลาก แปดสิบ บาทที่ร่วมโครงการกับทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งปัจจุบันมีอยู่ หกร้อย กว่าแห่งทั่วประเทศ เขาจะมีป้ายอยู่ที่อาจจะเป็นร้านหรือว่าเป็นซุ้มเป็นโต๊ะเนี่ยจะมีป้ายชัดเจนเลยว่าร้านค้าสลาก แปดสิบ บาท สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เพราะว่าท่านต้อง ใช้แอปเป๋าตังในโทรศัพท์มือถือของท่านไปซื้อสลากกับร้านค้าสลาก แปดสิบ บาทนะครับ เมื่อไปถึงร้านก็เป็นขั้นตอนที่สามก็คือท่านจะซื้อเลขอะไรก็บอกกับคนขายที่ร้านเขาได้เลยนะครับ เลขสามหลักก็คือ ศูนย์ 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 ถึง เก้า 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 ไม่มีเลขอั้น จะซื้อเลขไหนก็ได้ ซื้อจำนวนเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เริ่มต้นก็คือ ยี่สิบ บาท อย่างสมมุติท่านซื้อเลข หนึ่ง สอง สาม นะครับ จะซื้อ ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ หนึ่งร้อย สองร้อย ห้าร้อย ได้หมดเลย บอกคนขายเข้าไป เมื่อบอกไปแล้วคนขายก็จะกดเลขที่เราจะซื้อและจำนวนเงินที่เราจะซื้อ จากนั้นเขาจะมี คิว อาร์ Code ให้เราสแกนนะครับ ท่านก็เปิดแอปเป๋าตังของท่านไปตรงสแกน และทำการเอาโทรศัพท์ของท่านสแกน คิว อาร์ Code กับเจ้าของร้านนะครับ เมื่อสแกนก็จะปรากฏขึ้นที่หน้าจอโทรศัพท์ของท่านว่าเลขที่ท่านจะซื้อคือเลขนี้ หนึ่ง สอง สาม จำนวนเงิน ยี่สิบ บาท อันนี้สมมติยกตัวอย่างนะครับ จากนั้นท่านก็กดตกลงและทำตามขั้นตอนในโทรศัพท์ของท่าน และก็ตรวจสอบดูด้วยว่าเราจะซื้อเลขนี้จำนวนเงินนี้ถูกต้องครบถ้วนหรือไม่นะครับ เมื่อทำตามขั้นตอนจนเสร็จสิ้น สลาก ยี่สิบ บาทนี้เริ่มต้นก็จะอยู่ในโทรศัพท์ของท่าน ก็จะมีเลขขึ้นนะครับ ซึ่งท่านสามารถกดเข้าไปดูได้เลยว่าณเวลานี้หากท่านถูกรางวัลเลขนี้ท่านจะได้รับเงินรางวัลเท่าไหร่ ซึ่งการซื้อหนึ่งเลขอย่างสมมติซื้อหนึ่ง สอง สามก็จะมีลุ้นถึงสี่รางวัล ก็คือรางวัลสามตัวตรง รางวัลสามตัวสลับหลักหรือโต๊ด รางวัลสองตัวท้าย และรางวัลพิเศษ หรือว่ารางวัลแจ็คพอตจากเลขรางวัลสามตัวตรงนะครับ ซึ่งก็จะอ้างอิงผลรางวัลจาก งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ โดยยึดเอาเลขท้ายสามตัวของรางวัลที่หนึ่งและรางวัลเลขท้ายสองตัว อย่างเนี้ยผมซื้อเลขหนึ่ง สอง สาม เขาขึ้นมาเลยว่าณขณะนี้เนี่ยผมซื้อไปยี่สิบบาทลองซื้อไป ณขณะนี้ถ้าถูกรางวัลสามตัวตรงท่านจะได้เงินรางวัล สามพัน บาทยกตัวอย่างถ้าถูกสามตัวโต๊ดท่านจะได้เจ็ดร้อยบาทถ้าถูกสองตัวตรงหรือว่าสองตัวท้ายท่านจะได้แปดร้อยบาทและถ้าถูกรางวัลพิเศษท่านจะได้ เจ็ดหมื่น บาทรางวัลพิเศษหรือว่ารางวัลแจ็คพอตเนี่ยจะเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าเขาจะสุ่มจากคนที่ถูกรางวัลสามตัวตรงเพราะฉะนั้นเริ่มต้นยี่สิบบาทซื้อหนึ่งเลขได้ลุ้นถึงสี่รางวัลสำหรับสลากแบบใหม่แบบสามตัวนะครับก็ไปซื้อได้แล้วกับร้านค้าสลากแปดสิบบาททั่วประเทศครับแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือท่านต้องมีแอปเป๋าตังเป็นเวอร์ชั่นปัจจุบันและไปสแกนซื้อไปสแกนจ่ายเงินผ่านแอปเป๋าตังกับร้านค้าสลากก็จะอยู่ในแอปเป๋าตังในโทรศัพท์ของท่านเมื่อถูกรางวัลเงินจะโอนเข้าแอปเป๋าตังของท่านหรือโอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยของท่านท่านก็เลือกได้เลยสำหรับสลากสามตัวแบบใหม่เขาเรียกว่าแบบ เอ็น สาม เริ่มต้นใบละยี่สิบบาทครับ